อะไรอันนี้อะไรครับมาอะไรมาอะไรเขาคุยกันสองคน
อันนี้อะไรแมวชื่ออะไรครับ
มาทรงมาสัวอะไรน่ารักอะไรครับ
เอาเปล่าเอาเปล่าครับ
ครับไอ้บักเคมเบะ
มาทรงมาสัวอะไรอีก
ไอ้ตัวอิจฉาไอ้บักเคมเบะ
ฮะ เอ๊ะ สัวอะไร เอ๊ะ
โนบิตะบักเคมเบะชิซึกะ
คืออะไรครับ
งูกุล
คืออะไรวะ หาพูดนะ
มึงไม่เคยดูอ่ะเพื่อน บักเคมเบะอ่ะ
ไม่เคยไม่ได้ไปดู ไม่ได้มันอยู่ในไหน
ต้องไปดูเว้ย
TikTok หรืออะไร
ใน TikTok ใน TikTok
ไม่ได้
ใช่
มึงพิมพ์ไอ้บักเคมเบะ
เปิดเลย TikTok
ต้องดูแล้ว
มึงพิมพ์ไอ้บักเคมเบะอ่ะ
ไม่ได้ดู
อย่างมึนอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกฟังไม่ออกไม่ว่ามันคือคำว่าตัวช้าได้ยินเป็นคำว่าอีคืออีคือบักเคมเบะ
<laughs>
อีคือบักเคมเบะแล้วพอไป
คืออะไรครับ มันแปลว่าอะไรครับ
ไม่มันก็แค่เหมือนพี่แววเขาพูดผิดอะไรเงี้ย
อ๋อ จริงอะ จริงนะครับ
จริงเอาจริงไปดูเลยไปดูดิ
โสด ฮะ โสดยังครับโสดยัง
ไม่สวยเขาไม่สวย
อ๋อ นึกว่าโสดไงถามดูเฉย ไม่มีอะไรหรอกชิลไม่คิดอะไรมันจะไม่เยอะ
นี่โนบิ นะคะโนบิตะ
อะไร
ตัวอิจฉาเข้มเบ อันนี้โนบิตะนะคะโนบิตะ อันนี้ตัวอิจฉาบักเข้มเบะตัวเข้มเบะ
มันเยอะแบบไม่เบะ
ค่ะ นางเอก เข้ามานะคะมีโดเรมอน
เย้
เอ๊ะน้องว่าเก
เยิ
นอ่ะโอ้โห
้ เย
อันนี้ใครเปิด
้
YouTube ป้าไม่ใช่ YouTube ธรรมดานะ YouTube Premium อ่ะโอ้โห
เย้เด้อ เธอเขาจะยากเหลือเกิน
อันนี้ร้องสดเหรอครับเนี่ยอืม
เออ
เย
โอ้เราเจอ้เพื่อน
เย้นักร้องอ่ะนักร้องอ่ะคุณนักร้องเสียงเพราะ เธอเขาจะยากเหลือเกินเย
เรา กันเพื่อน
ไม่กี้ร้องเอง้เหรอคิดว่าเปิด YouTube แล้วเนี่ยโอ้โห
เราเองครับทีชิว
เย้แต่แจ็คก็ร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ชิวไม่คิดอะไรพี่ จัดพอจัดเลยวะ
พอจ้าเลย เธอเขาจะยากเหลือเกินเย้ โอ้เต้ ลูกไผ่วะลูกไผ่วะไอ้เหี้ย หลุดเลย
มาจ้องนานมึงก็แจ้งแค่ใน FiveM พวกกูคลอง
เออกูอยากได้ยินเสียงมึงบ้างอ่ะ มึงทำได้ปะ เย้
กูไม่อยู่บนบัลลังก์
เย็ดโด
ใจพี่ผมให้พี่โชว์ พวกกู JK มา feel เลย number one
เย็ดเย็ดเย็ดเย็
เย้
ด
เย้เย้
เย็
ใจพี่
ดเอาจัดเอาจัดเอาจัด
ผมให้พี่โชว์พวกกู JK มา feel เลย number one พวกกูนะมากินกูไม่อยู่บนบัลลังก์ไอ้โน้นกูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอนอย่าคิดแต่คำว่า
เย็ดเอาจัดเอาจัดเอาจัด เย็ด นี่ auto-tune นิดนึง
คนหล่อเพื่อนคนหล่อเพื่อน
auto-tune นิดนึง
คนหล่อเพื่อน
เย้เดี๋ยวกระทาวิทเย้
คนหล่อเพื่อน
ทาวิทมาเองครับเพื่อนทาวิทมาเอง
นี่
เอาจูหน่อยเพื่อนทาวิทมาเองเพื่อน
รัวจริงไอ้เหี้ย
เอ๊ะมึงต้องเอาเพลงทาวิทมาใส่เว้ยเพื่อน
หาจริงไอ้เหี้ย
เอาจัดเอาจัดเลย ลูกไผ่ไว้เหี้ยวาสนาไผ่วะ โอ้ยหล่อจ้า
พวกกูทำมึงล้มเป็นกองพวกกู
ทำอะไรไปงานร้านมา
feel เลย number one พวกกูนะมากิน
ใช่เพื่อนงานร้านมา
กู
แล้วไปงานอะไรต่อ
เย็ด
เออ
เย็ดมาว่ะเย็ดเย็ดเย็ดเอาว่ะ
All my way เส้นทางพวกกูโคตรอันตรายอ่ะเย็ดเย็ดเย็ดกู
เย็ดเย็ดเย็ด
FC จัดอ่ะ
On my way เส้นทางของกูโคตรอันตรายที่ผมกูโคตรจะดริปแบบดังหรือเธอมองแล้วลายวงการนี้ถ้ามึงอยู่ไม่เป็นไม่ตัวมึงเจ็บก็อาจจะตายก็จะมาเฟียเราเฮียไม่มึงกับกูก็อาจจะตายกูเป็นแค่คนธรรมดาไม่บัลลังก์
เย็ดอันตรายจัดเลยพี่ โอ้ย เออ เออ
ถึงกูจะเฮียแต่ไม่ทำชีวิตใครพั
เย็ด
ง
เย็ดโด
ตัดพี่ตัดน้องแลกเงินกูไม่เอาไอ้สัตว์กูเลือกมิตรภาพพี่น้องมาจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงไอ้สัตว์ตอนนี้กูมีแต่ธนบัตร I got a show thing Smiling real like Playboy bro.
เย
ไอ้บอย
มึ
็
แจ็คฟังท
งเจ็บก็อาจ
โคตรอันตรา
ำ feel นี้อีกดิเฮียอยากฟัง
ย
feel นี้อีกอะ
โคตรอันตรายเล
เฮียเขาชอบอ่ะ
ย
เอาเรื่อง
นรสิงห์ใจเย็นนรสิงห์โคตรอันตรายเลยพี่
เอาเรื่องจัดเพื่อน
เอาไม่เวเส้นทางพวกกูโคตรอันตราย
เจส
ครับพี่ครับพี่ชาย
ขอยืม R50 ขับหน่อยนะครับ
ครับไปเลยพี่ไปเลยครับพี่ชาย เฟียวจัดเลยป่ะเพื่อนแกว่า
เฟียวจัดเฟียวจัด
รออะไรอ่ะพี่อันตรายวะล่ะอันตราย
อันตรายอันตราย
โอ้โห
ปังปังปังอันตรายอันตราย
โอ้โหแล้วเสีย
เอ้ย เราจัดเลยนะบาเกมเบะ
ไอ้จะรู้ไปแหละ
เลยมาชิงมันออกวิเทมีเหลือเซนเต Again and again ภายนอก ใจพี่ผมให้พี่โชว์ พวกกู JK มา feel เลย number one พวกกูนะมากิน
เย่ ทาวิทว่ะทาวิทว่ะเย่
กูไม่อยู่บนบัลลังก์เห็นโดนที่กูไม่ได้ปลอมแบบพวกมึงไม่ได้ไม่นอน
เออ เย่ทาวิทจัดทาวิทจัดเลยทาวิทจัดเลย
มาจริงมาจริงเพื่อนมาจริงมาจริง
มันดูอยู่เชื่อกูปะล่ะ
โดนปั่นเสียเพื่อน
เรียกมาดูแล้วเขาชอบอะไรเราไอ้เจ๊อะไอ้เจ๊อะ
เย้ทาวิตมาจัดทาวิตมาจัด เย้
เย้เย้
สาว
ไอเพลงเนี้ยไอ้สาวเต็มอะใน TikTok อะเพลงเนี้ยสาวเต็มอะ
เพื่อหล่อเพื่อน
ใครร้องอะ
ลูกไผ่วะลูกไผ่วะไอ้เหี้ย
หล่อจริงเพื่อน
เย้
บอส สายพี่
สาวเขินเติมบิดแล้ว
อีกบอสพี่โจแคปแล้วนะ
นี่เดี๋ยวดูเพลงนี้ดูเพลงนี้ เพลงไม่ได้ปล่อยนะ
เฮ้ยเอาดี
แจ็คเพลงแจ็คเออ มาฟังเพื่อ
ให้เราเอาเสียงไอ้แจ็คไปทำเป็น AI แล้วให้มันร้องเบาวีได้ป่าว
โอ้โห
<laughs> ว่าเทปเฟียวเฟียววะ เฟียวจัดเลยนะเว้ย
เราเกินเพื่อน เราเกิน
กูว่าเดี๋ยวมีคนทำไม่ใช่ใน TikTok อะ
ข่วยเฮียเน็ตอย่างกรากเลยสัตว์โหลดไม่โหลดโคตรช้าเลยว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย้ เย้กูรู้เลยใครอะ
เย้โลไฟจะ
เขารักเธอที่สุดเย้
เย้
เขารักเธอที่สุด เขารักเธอที่สุด เขารักเธอที่สุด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 เลย เขารักเธอที่สุด
เย้แฟนไผ่วะแฟนไผ่วะเจ๊พี่แฟนไผ่วะ
เราจัดเพื่อน
แฟนบักเข็มเบะเปล่าวะแฟนบักเข็มเบะอะ
ใครวะ
รักเธอที่สุดหัวใจดวงนี้มันเต้นไม่หยุดเวลาเธอเข้ามาใกล้ฉันแทบสะดุดหน้าเธอไม่ว่ากี่ครั้งก็เก็บไปฝันละเมอเป็นอย่างนี้มันทรมานจะทำไงได้ก็คงต้องพยายามจะรู้บ้างไหมฉันยังคงภาวนาถึงเธออยู่คอยวันเวลาและฟ้าช่วยฉันทีคิดแต่ไม่ถึงอยากให้รู้ว่ากำลังบอกรู้บ้างไหมเธอสุดที่รักว่าเขารักเธอที่สุด เขารักเธอที่สุด เขารักเธอที่สุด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 เลย
เย้คนหล่อเย้
เอาสัตว์ยิ้มแก้มปีอ่ะ
เขารัก
แก้มปีอ่ะ
เธอที่สุด
นี่เสียงใครเนี่ย
เขารักเธอที่สุดที่สุด
เออใช่
พอน้องใครร้องอ่ะอยากไปฟังเลยอ่ะ
เย้ หล่อจ้า
จ้าน้อยจ้า
หล่อจัดเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าเธอคิดเหมือนกัน
ยูทูบไม่น้อยยูทูบพรีเมียมด้วย
โอ้คิด
เย้ดู YouTube Music อ่ะ
แทบสุดใจ แต่ก็
เมื่อไหร่ลง Spotify ครับผมรอฟังอยู่
เหมือนกันหรือเปล่า คิดแต่ไม่ถึง
เย่โคตรพอนะเย่หล่อเย่ เขารักอ้วนที่สุดอะเย่โคตรหล่อเย่
เย้ ใช่ร้องเองเหรอเสียงมันเสียงเพราะจังอ่ะ
ใช่พี่
แม็กอยู่ไหนอะ แม็กอยู่ไหนอะ เพื่อข่าวแล้วเป็นไงพอด
เฮียมากก็เฮียอยู่นะพี่มันเยียวยา
เฮ้ยเฮียเลยแหละใช่